สวัสดีครับ นี่คือเครื่องนึ่งขวดนมนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งมาจากมหาสารคามนะครับผม มัน ไม่ติดนะครับ น้ำมันเข้านะครับ นี่นะครับ ผมแกะเครื่องมา เครื่องยังเปียกน้ำโชกอยู่เลยนะครับ น้ำเข้าค่อนข้างเยอะมากนะครับ เห็นว่าโดนฝนหรือยังไงผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ เครื่องนี้ส่งงานไป นานแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำฉ่ำเลยนะครับ ก็ผม จะย้ำเสมอนะครับว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ถ้าโดนน้ำแล้วห้ามเปิดใช้งานนะครับ งั้นมันจะช็อตลัดวงจรนะครับ ให้เราทำยังไงก็ได้ให้แห้งนะครับ ผมก็จะใช้เป็น contact cleaner ฉีดไล่ความชื้นก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น ไดร์เป่าผมเป่านะครับ ถ้าทำที่บ้านหรือถ้าใครมีลมเป่าก็ใช้ลมเป่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไล่วงจรมานะครับ ตั้งแต่ไฟเข้าตรงไหนนะครับ เข้ามาแล้วก็หายไปตรงไหน แล้วก็ตรงไหนช็อตกันนะครับ เอามิเตอร์จับนะครับ หลายๆคลิปที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าเปลี่ยนอะไรไปนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อย นิยมให้ทำเองนะครับ เพราะว่าถ้าทำไม่สำเร็จอ่ะ ช่างคนไหนเขาก็ไม่ชอบงานแก้หรอกนะครับก็จะย้ำเสมอนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็แก้ไขเรียบร้อย ผมก็จะเป่าด้วยไดร์เป่าผมนะครับ เป่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ให้แห้ง นี่นะครับ น้ำค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็จะเป่าทุกส่วนเลยนะ เป่าไปเรื่อยๆ ผมเชื่อว่าไดร์เป่าผมมีแทบทุกบ้านนะครับ นี่นะครับ ผมก็เป่าไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็แห้งเองนะครับ นี่นะครับ ถ้าเปียกน้ำก็อย่าเพิ่งเสียบใช้นะครับ ก็เป่าให้แห้ง หรือถ้าไม่มีไดร์จริงๆนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับ7 วัน 10 วันเดือนหนึ่งทิ้งไว้เลย ถ้าคิดว่ามันแห้งแล้วค่อยเสียบนะครับ แต่วันสองวันนะมันไม่แห้งหรอก เพราะว่าเนี่ยลูกค้าส่งมาหาผมกว่าจะถึงผมก็ 3-4 วันแล้วมันก็ยังไม่แห้งเลย เห็นไหมครับมันก็ต้องทิ้งไว้นานมากนะครับ นี่นะครับ เปิดติดใช้ได้แล้วนะครับ เครื่องนี้ผมคิดไป400 บาทรวมส่งกลับเรียบร้อยนะครับ รับประกันให้3 เดือนตกเดือนละ100 กว่าบาทเองนะ ไม่แพงนะครับ อะไรที่เราทำไม่ได้ไม่แพงนะครับ ก็ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมประกอบเครื่องเลย แล้วก็กรองอากาศผมก็จะเอาออกมาเป่าแห้งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมก็ก่อนประกอบเครื่องเทสนะครับ ก็ขอฝากตะกร้าไว้หน่อยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ Contact Cleaner นะครับ ล้าง Air Flow ไล่ความชื้นล้างบอร์ดล้างอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ได้นะครับผม แล้วก็ล้างคราบกาวก็ได้นะครับคราบสติกเกอร์ก็ได้ แล้วก็ยังมีชุดไขควงหลากหลายหัวนะครับ หัวกลม หัวแฉก หัวดาว หัวแบน หัวสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมมี ครบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซต 85 ชิ้นนะครับผม แล้วก็มีตัวสร้างแม่เหล็กให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับมัลติมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ วัด R วัด IC วัดไดโอด วัดอุณหภูมิ เช็คสาย ขาดไม่ขาด เช็คโวลต์ได้ AC DC ได้นะครับผม ก็เช็คไฟในสายได้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ผมซื้อมาใช้งานเองจริงนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับเทอร์โมมิเตอร์แบบเลเซอร์นะครับไร้มือสัมผัสนะครับ ผมไม่ต้องเอามือไปจับให้ร้อนให้สะดุ้งนะครับ ก็สามารถยิงวัดได้เลยนะครับ ผมวัดได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลย ถือเป็นการ support ผมไปในตัวนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับ ก่อนที่จะไป test ใช้งานจริงนะครับ ก็กดได้ทุกปุ่มนะครับ นี่นะครับผม เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ผมรับประกัน 3 เดือนนะครับ ถ้าตกหล่นหรืองัดแงะ หรือโดนน้ำผมก็ไม่ได้รับประกันตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าหมดประกันโดยปริยายนะครับ เพราะว่าโดนน้ำอีกรอบนึง แล้วก็จะมาเคลมมันไม่ได้นะครับ ขนาดคุณซื้อมาใหม่ชั่วโมงเดียวแล้วคุณโดนน้ำเนี่ย ศูนย์เขาก็ไม่ได้รับประกันให้คุณตรงนี้นะครับ ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วย แล้วก็อันนี้นะครับ เครื่องเปิดติดใช้งานได้นะครับ นี่นะครับผม ก็น้ำเดือดๆเลยนะครับ ผม test เป็นโหมด auto นะครับฆ่าเชื้อบวกอบแห้งนะครับ มันต้องตัด auto แบบนี้นะครับ ถึงจะปกตินะครับ แล้วก็พัดลมทำงานนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับผม นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เหลือ1 นาทีสุดท้ายนะครับ ก่อนตัดจบนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการทำงานนะครับ เครื่องนึ่งขวดนมไว้ใจผมได้เลยนะครับ ซ่อมไม่ได้ไม่คิดเงินนะครับ ก็จบงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ